คือหากประเทศไทยอยากจะได้เครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ ในอนาคต ที่มันจะเกิดขึ้นพอๆกับปีที่มาเลเซียครับอยากจะจัดหาซู ห้าสิบเจ็ด ก็คือในปี สองพันสามสิบห้า และไทยเองนั้นก็มีแผนการที่จะปลดประจำการฝูงบิน เอฟ สิบหก ฝูงที่สอง ทีนี้ฝูงที่สองนะครับอเมริกาเนี่ยเขาก็เคยรับปากว่าหากไทย ซื้อ เอฟ สิบหก ฝูงแรกไปแล้วครับ ฝูงที่สองเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาครับขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ก็ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารวงการทหารนำมาเสนอกันต่อก็จะเป็นข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์ด้านการทหาร ทีนี้ข่าวดังกล่าวนั้นก็เกิดขึ้นในแถบของอาเซียนครับโดยเฉพาะมาเลเซียณขณะนี้ครับกองทัพอากาศมาเลเซียครับก็ต้องการที่จะไปเฟ้นหา เครื่องบินขับไล่ใหม่ มาประจำการในกองทัพของตนเอง มันก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่มาเลเซียนั้นก็กำลังมีการไปเลือกเครื่องบินขับไล่ขนาดเบา เอฟ เอ ห้าสิบ ที่มาจากเกาหลีใต้ เพื่อเป็นการขัดตาทัพไปก่อน แต่ว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของมาเลเซียนะครับเขาต้องการเครื่องบินรบที่มันมีขนาดใหญ่กว่านั้น แล้วก็มีสมรรถนะที่มันสูงกว่านั้นครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตัวเลือก อยู่สองตัวด้วยกัน ก็จะมีเครื่องบินรบค่ายรัสเซียนั่นก็คือ ซู ห้าสิบเจ็ด กับอีกหนึ่งรูปแบบครับก็จะเป็นเครื่องบินแบบ เอฟ เอ สิบแปด Hornet ซี ดี เป็นรุ่นเก่านะครับ เครื่องบินที่มาจากสองค่ายครับทั้งสหรัฐแล้วก็รัสเซียเนี่ยได้กลายเป็นช้อยหลักทีนี้แต่ละช้อยนั้นน่าจะมีวัตถุประสงค์แล้วก็เหตุผลที่มันแตกต่างกันออกไปครับ เครื่องบินแบบ ซู ห้าสิบเจ็ด ก็รู้ได้ว่ามันเป็นเครื่องบินรบใน เจน ห้า ผู้ผลิตนั้นก็มาจากฝั่งของรัสเซีย แล้วก็ดูเหมือนว่า ซู ห้าสิบเจ็ด ณ ขณะนี้ครับก็ เป็นที่หมายปองสำหรับหลายชาติครับที่ต้องการจะเข้าซื้อ สื่อทางการของมาเลเซียก็ได้มีการรายงานว่า กองทัพนั้นอยากจะมีการเพิ่มฝูงบินของตนเองนะครับตอนนี้ก็มีการพิจารณาถึงเครื่องบินสองแบบ นั่นก็คือ ซู ห้าสิบเจ็ด หากว่าประสบความสำเร็จนะครับ ซู ห้าสิบเจ็ด นั้นก็สามารถที่จะประจำการในกองทัพอากาศมาเลเซียได้ภายในปี สองพันสามสิบ แต่ว่าแหล่งข่าวไม่ได้มีการระบุผู้ให้ข้อมูลว่ามาจากไหนแต่เขาได้มีการกล่าวถึงเครื่องบินแบบ ซู ห้าสิบเจ็ด ลำแรกนั้นหากว่า พวกเขามีความต้องการแล้วก็จะซื้อได้จริงนะครับตามแผนการที่สิบสี่ของมาเลเซียในการที่จะมาจัดซื้อเป็นฝูงแรก และอาจจะมีการเปิดทางซื้อฝูงที่สองต่อไป แหล่งข่าวก็ยังมีการกล่าวว่านอกเหนือจากกองทัพอากาศมาเลเซียนั้นต้องการที่จะไปเพ่งเล็งเครื่องบินแบบซู ห้าสิบเจ็ด ยังไม่พอครับ พวกเขาเนี่ยก็ยังมีตัวเลือกสำรองหากว่ามันอกหักขึ้นมา นั่นก็จะเป็นเครื่องบินมือสองครับ เอฟ เอ สิบแปด ซี ดี Hornet ที่ผลิตในอเมริกา แต่กองทัพอากาศมาเลเซียน่าจะมีการไปซื้อต่อจากกองทัพอากาศคูเวต และมาเลเซียนั้นก็ยังมีแผนการครับที่จะทำการอัปเกรดฝูงบินซู สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม จำนวน สิบแปด ลำ ให้ตรงตามมาตรฐานซูเปอร์แฟรงเคอร์ในปัจจุบัน มาเลเซียนั้นก็ถือว่ามีแรงจูงใจครับ แต่กันนั้นเองครับพวกเขาเนี่ยก็มีการพิจารณาด้วยครับ หากว่าเงินงบประมาณมันไม่พอ ก็อาจจะเพ่งไปที่ เอฟ เอ สิบแปด ซี ดี มือสอง แล้วถ้าหากว่างบประมาณมันมีพอ มันก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาอีก สอง แบบครับ นอกเหนือจากซู ห้าสิบเจ็ด แล้ว ก็ยังมีเครื่องบินแบบ เค เอฟ สองหนึ่ง บูราแม ที่มาจากเกาหลีใต้ มันก็จะกลายเป็นคู่แข่งอันดับต้นๆนะครับ ในแง่ของความเป็นเครื่องบินที่มีความทันสมัย แล้วก็มีการใช้งานเกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งในแง่ของป้ายแดงทั้งคู่เลยครับ ทั้งซู ห้าสิบเจ็ด ทั้ง เค เอฟ สองหนึ่ง แต่อดีตที่ผ่านมาครับ มาเลเซียเนี่ยเคยได้มีการประเมินเครื่องบินรบในเจน สี่จุดห้า เก่า ก็จะมียูโรไฟเตอร์ไทพูน ดัสโซลาฟาน สามสิบเก้า กริพเพน ที่มาจากสวีเดน หรือจะเป็นเครื่องบินแบบ เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet แต่อย่างไรก็ดีครับ เครื่องบินแบบนี้ดูเหมือนว่ามันจะเก่าไปแล้วครับสำหรับกองทัพอากาศมาเลเซีย เพราะให้เหตุผลว่ามันเป็นเครื่องบินในเจน สี่จุดห้า แล้วก็มีการประจำการมานานกว่า สอง ทศวรรษแล้วครับ แถมเครื่องบินแบบ Super Hornet นั้นก็ใกล้จะหมดอายุการใช้งาน และผู้ผลิตอย่าง Boeing นะครับก็มีแผนการที่จะหยุดการพัฒนา เรียกได้ง่ายๆว่าการพัฒนานั้นน่าจะยุติแล้วครับ มันก็เลยมองว่าอนาคตสำหรับเครื่องบินในตระกูล เอฟ เอ สิบแปด น่าจะไม่สดใสแล้วครับ มาเลเซียนั้นก็เลยต้องเพ่งเล็งนะครับไปที่เครื่องบินรบใน Gen ห้า หรืออาจจะเป็น สี่จุดเจ็ดห้า และอาจจะก้าวไปเป็น ห้า ก็ได้ครับสำหรับ เค เอฟ สองหนึ่ง บูราแม แต่ก็ดูเหมือนว่ามาเลเซียนั้นให้ความสนใจเครื่องบินแบบซู ห้าสิบเจ็ด มากกว่าครับ มากกว่าเครื่องบินของเกาหลีใต้ ถึงแม้ว่ามาเลเซียนั้นก็ได้มีการไปสนใจเครื่องบิน เอฟ เอ ห้าสิบ จากเกาหลีใต้มาแล้ว เพราะฉะนั้นพื้นฐานของมาเลเซียครับพวกเขาก็มีประจำการด้วยเครื่องบินแบบซู สามสิบ ฉะนั้นพวกเขาเนี่ยก็รับรู้ว่าซู สามสิบ นั้นมันใช้งานได้ดีมากน้อยสักเพียงใด ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจครับไปซื้อเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด ในรุ่นส่งออกก็ได้ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ครับผู้ผลิตอย่างซุคฮอยนั้นได้มีการพัฒนาเครื่องบินแบบซู ห้าสิบเจ็ด ดีกว่าตัวต้นๆเยอะครับ เพราะว่าพวกมันนั้นได้มีการใช้เครื่องยนต์ใหม่ก็คือแบบ Saturn เอ แอล สี่ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เครื่องยนต์อันทรงพลังทั้งสองเครื่องนะครับ มันจะทำให้เครื่องบินแบบซู ห้าสิบเจ็ด นั้นบินได้ไวถึงสองมัคก็มีความคล่องแคล่วสูง มีการทำการบินโดยที่ไม่ต้องมีการไปใช้สันดาปท้ายด้วยซ้ำไป มันก็จะเป็นการประหยัดเชื้อเพลิง และวัสดุที่มีการนำมาออกแบบเครื่องบินแบบนี้ก็จะมีไทเทเนียม มีทั้งอลูมิเนียม ยังมีการเข้าไปผสมผสานกับวัสดุอื่นๆนะครับ ทำให้น้ำหนักของตัวอากาศยานก็ถือว่าเบาบางลง ประกอบกับเครื่องบินแบบนี้ก็จะมีการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ก็จะเป็นเรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ คุณสมบัติก็ไม่ได้แตกต่างจากเครื่องบินในฝั่งของอเมริกา แต่จะต่างกันอยู่บ้างครับในแง่ของการใช้เทคโนโลยีที่มันมีความซับซ้อนในแต่ละฝั่ง นอกเหนือจากนี้ครับ ซู ห้าสิบเจ็ด นั้นก็จะมีพวก missile หลักก็คือ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่า เอ เอ สิบสอง Adder ในเวอร์ชั่นใหม่ แล้วก็สามารถติดตั้งพวก missile พิสัยไกลเกินเยอะๆเลยครับ ก็จะเป็นรุ่น อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม หรือว่า เอ เอ สิบสาม Arrow ครับที่ นาโต้ เรียก แล้วก็ยังมีพวกขีปนาวุธร่อนแบบอื่นๆนะครับ ที่มีลักษณะความเป็น stealth เช่น เค เอส ห้าสิบเก้า เอ็ม เค ทู ก็สามารถบินได้ไกล แล้วก็สามารถหลบหลีกเรดาร์ได้ครับ นอกเหนือจากนั้นก็สามารถติดตั้งพวกระเบิดในตระกูลแคป สองห้าศูนย์ หรือว่า ห้าร้อย ได้ ข่าวดังกล่าวนั้นมันก็เกิดขึ้นอย่างทันทีนะครับ ในกรณีที่กองทัพอากาศไทยนั้นก็กำลังพิจารณาเครื่องบินขับไล่อยู่สองแบบ นั่นก็คือ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบสอง กับเครื่องบินแบบ ยาสามสิบเก้า อี เอฟ ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินรบใน Gen สี่จุดห้า ครับที่มีความก้าวหน้าที่สุดแล้วในปัจจุบันนี้ ซึ่งในแต่ละฝั่งนั้นก็ถือว่ามีการยื่นออปชั่นนะครับกันน่าดูเลยครับ อเมริกาเนี่ยก็อยากจะขายอย่างเต็มที่ มีการเสนอทั้งเงินกู้ หรือออปชั่นอื่นๆ ก็ถือว่าไม่แพ้สวีเดนครับ สวีเดนดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้ครับจะแผ่วซะหน่อย เพราะว่าข่าวที่มาจากสวีเดนนั้นไม่ค่อยจะมีมากนัก ไม่เหมือนกับอเมริกา อเมริกาเนี่ยอยากจะขายเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก มาประจำการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ได้ครับ เป็นลำแรกก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่ แล้วเรื่องนี้ก็คงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่ากองทัพอากาศไทยเป็นฝ่ายเลือก แต่ว่าในขณะที่มาเลเซียเนี่ยเขาต้องการจะเลือกเครื่องบินที่มันเหนือชั้นนะครับ นั่นก็คือ ซู ห้าสิบเจ็ด คือหากประเทศไทยอยากจะได้เครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ ในอนาคต ที่มันจะเกิดขึ้นพอๆกับปีที่มาเลเซียครับอยากจะจัดหา ซู ห้าสิบเจ็ด ก็คือในปี สองพันสามสิบห้า และไทยเองนั้นก็มีแผนการที่จะปลดประจำการฝูงบิน เอฟ สิบหก ฝูงที่สอง ทีนี้ฝูงที่สองนะครับ อเมริกาเนี่ยเขาก็เคยรับปากว่าหากไทยซื้อ เอฟ สิบหก ฝูงแรกไปแล้วครับ ฝูงที่สองเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาครับขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ก็ได้